อันนี้นะคะดูแล้ว detail เหมือนจะง่ายนะคะแต่จริงๆยากมาก อันนี้ไม่ต้องยากเน้นเน้นเต็มที่เต็มที่
อย่ามันนมอย่ามันโนท้องน้ำมาไว้เลยอย่ามันนมอย่ามันโนเก็บอาการบ้างนะอย่ามันนมอย่ามันโนท้องน้ำมาไว้เลยอย่ามันโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน
เราจะลงสีให้น้องๆค่ะ แล้วเราจะวาดการ์ตูนกันนะคะ น้องๆจะได้มีภาพการ์ตูนดูนะคะ
พี่ใหม่เจอเลขเด็ดยัง
อะไรนะคะ
เจอเลขเด็ดยัง
เกือบแล้วค่ะ เดี๋ยวมีเลขเด็ดเดี๋ยวจะบอกนะคะ
อย่ามันนมอย่ามันโนท้องน้ำมาไว้เลยอย่ามันนมอย่ามันโนเก็บอาการบ้างนะอย่ามันนมอย่ามันโนท้องน้ำมาไว้เลยอย่ามันโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ
แม่สีขาวครับ
ก็ search Google ดูสิ
โลกใต้น้ำครับผม แล้วมาดูกันว่าเราจะดำน้ำหรือว่าโลกใต้น้ำกัน
ไม่ครับทำไงดีครับ มีแผนสำรองไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องมีแผนค่ะ ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ฝีมือและจิตใจที่ตั้งใจ
อย่ามันนมอย่ามันโนท้องน้ำมาไว้เลยอย่ามันนมอย่ามันโนเก็บอาการบ้างนะอย่ามันนมอย่ามันโนท้องน้ำมาไว้เลยอย่ามันโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ สุดแสนดีใจ ที่ยังมีคน มาสนใจกัน ด้วยความห่วงใย นำฉันเข้ามา พบชีวิตใหม่ อยากร้องจากใจ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกๆคน
เสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
40 กว่าๆหน่อยๆ
ถึงไหม ถึงไหม
ถึง
ถึงก็ได้ถึงก็ได้
ถ้าว่า 4 โมง
ไม่ทันก็นอนนี่ครับ
มือโปรอ่ะโปรอยู่แล้วโปรอยู่แล้ว
ไอ้ยายังระดับมารีแล้วใช่ไหม
โอ้โหก็โอ้โปรอยู่แล้วไม่ถ่ายคนอื่นดู
ขอมอบโลกใต้ท้องทะเลให้กับน้องๆนะครับ
เกือบลืมหายใจ เอาแค่เธอ สัญญากับฉันว่า จะรักกันเรื่อยไป
รถโรงเรียนมารับน้องๆแล้วนะคะ เย้ ขอมอบสวนสัตว์นี้ให้กับน้องๆนะคะ เย้ เย้เย้เย้ Giraffe and sun and farm and flower เฮ้ จิ๊บจิ๊บนกขมิ้น
สุดฟินศิลป์สนุก เย้